ใครเห็นก็ต้อง
โอ้ย สอนวิธีเช็คไส้อ่อนให้กับน้องๆดูซะหน่อยก่อนว่า นอกจากราคาแล้วเนี่ยเราสามารถดูที่อะไรได้อีก
ดูอะไรได้อีก
มึงเคาะกูไม่จับ
เคาะ
เฮ้ย
ถึงแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยตัว
เฮ้ย
อะไรหล่นนะ เฮ้ย
หวานเละเลอะหมดเลย
ซื้ออะไรมา
โอ้ตายแล้ว รอบนี้
อะไรเนี่ย
กูไม่พลาดอย่างแน่นอนรับประกันได้เลยว่านี่แหละไส้อ่อนของจริง
คืออะไร เอาอีกแล้วเหรอ
เอาอีกแล้วสิก็รอบที่แล้วเขาพลาดไง
อ่อนจริงปะเนี่ย
ฟังแค่ราคา
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
ก็ใช่แล้ว โลละ200 10 โลเช่นเคยรับประกันเลยว่า
กันเลยเหรอตัว
เอ้า ก็ชัวร์ไงทีเนี้ยอ่อนชัวร์
ไม่เชื่อหรอกไหนมานี่ก่อนเอาไปให้พ่อดูดีกว่า
เอาไปให้พ่อดูดีกว่า
ตัว ชอบซื้อผิดซื้อถูกเป็นลูกพ่อค้าขายหมูยังไม่รู้เลยไส้อ่อนไส้ใหญ่
ใช่ รอบที่แล้วโลละแค่70เขาก็ลืมคิดไปของถูกจะไปดีได้ยังไง
รอบนี้กี่บาท
200รับประกันเลยนี่ครับวันนี้ครับเราจะมาทำไส้อ่อนแต่ยังไม่รู้ทำเชี่ยอะไรนะ10 กิโล
เฮ้ยเหนื่อยใจเนาะเอาเป็นว่าไปให้พ่อดูแล้วกัน
ไป
พี่ชาติ
ว่าไง
เอาอีกแล้วยิ้ม
ทำไม
10 กิโลเหมือนเดิม
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
อะไรวะ
เอาตั้งไว้ก่อนพี่อะไปเอาซึ้งตั้งไว้ก่อนเร็ว
เฮ้ยกำลังซึ้งเลยอ่ะ
ซึ้งเลยเหรอ
It was at this moment that he knew. He fucked up.
เป็นอย่างเงี้ย โอ้ย
I wonder if you know how they live in Tokyo.
เอ้ยแม่งฮาว่ะไปเอาไปให้พ่อดูว่ะ
ไปเคลียร์ก่อนว่ามันใช่อ่อนจริงหรือเปล่า
อ่อนจริงหรือเปล่า มา ไส้อ่อน10 กิโล
กัดหมานี่ดูดิเนี่ยแต่
โอ้ยแย่ไอ้แย่ พ่อ ออกพ่อครับออกไอ้สัตว์ ไปไหนอะไรอ่ะเฮ้ย
ไอ้สัตว์
เพราะอะไรของมันอ่ะเฮ้ย
มึงนี่มึง
เฮ้ย ไส้อ่อน
กูรู้ไอ้สัตว์ออกไปข้างนอก
เอามาให้พ่อดูว่าถูกหรือเปล่า
เดี๋ยวกูดูนอกไป
วันเนี้ยโลละ2
ตี มาตั้งบนหลังกูด้วยนะไอ้เย็บไปเลยไอ้สัตว์
ไหน ทำไมมีแต่คนรังเกียจไส้วะ
มีแต่คนรังเกียจตัวตอนเนี้ย
แค่อยากรู้รังเกียจกันไหม
ของแท้ไหมพ่อของแท้อันนี้ใช่ไหม
ใช่
นี่คือไส้อ่อนใช่ไหม
เออ
แล้วพ่อรู้ได้ไงว่ามันอ่อนจริงมีวิธีเช็คไหม
มึงไม่ต้องตัดไอ้สัส
<laughs>
ไอ้ไม่ได้แม่มึงพูดอยู่ห่างๆกูก็ได้เหี้ย
แม่อ่อนจริงป่ะ
อ่อนนะพ่อกู
เออว่ะไอ้เหี้ยล้อชื่อพ่อกูซะแล้วเออคือชื่อตากูซะแล้ว
ลูกเหี้ย
พ่อมาเช็คสอนวิธีเช็คไส้อ่อนให้กับน้องๆดูซะหน่อยก่อนว่า นอกจากราคาแล้วเนี่ยเราสามารถดูที่อะไรได้อีกเออ
มึงเคาะกูไม่จับ
เคาะ
มึงก็เล่นมึงไม่เร็วๆกูจะรีบออกไป
ยังไงอ่ะ
กระเด็นกระเด็นกู
ก็เคาะเมื่อกี้กูทำอะไร
เอาเขียงมาแล้วมึงก็
เอาเขียง
แหมเอาเขียงเคาะ
พ่อจะเขียง
อ่อนเปล่าวะ
โอ้ยสัตว์
เธอมาทำให้ฉันหัวร้อนไม่เคยเป็นมาก่อน
อ่ะพ่อ ขอเข้าสู่สาระสักนิดนึง วิธีเช็คบางคนเขาซื้อไส้อ่อนเขาไม่รู้ว่าอ่อนจริงอ่อนปลอมอ่อนขมอะไรเงี้ย
เคยเจอ
มันมีละซื้อมาแล้วมันขมไงพ่อทำยังไง
หน้าตาอ่อนแต่ไม่อ่อน
เชิญครับ
นี่เชิญครับโอ้โหเป็นคนดีก็ได้อ๋อนี่คือทำอะไรอ่ะต๊อดูอะไร
เฮ้ย
คือ
สิว
ว้ายหนอง ว้ายคืออะไรอ่ะ
คืออะไรพ่อ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ถ้าอยากรู้ก็แตะเลยดิ
เฮ้ยขมดิ มันเหรอคืออะไรไข่ไก่เหรอ
มึงแล้วมึงอยากจะรู้ไม่รู้เนี่ย แตะ
นี่ไงแตะอยู่
แตะใส่เลนส์ดิ
เฮ้ยจริงเหรอ อ๋อมันน่ะ เหรอ อันนี้คือเรื่องจริงเหรอเนี่ย
อย่างนี้เหรอ
แล้วไปขอเขาดูดตามร้านเขาจะให้ดูดเหรอ
มึงไม่ต้องจับกูอ่ะ โอ้โห เขาจะขยันสะกิดจังไอ้สัส
สะกิดอยู่ได้สะกิดไม่พักเลย
นี่ครับ
เพิ่งจะรู้เนี่ยไม่รู้จริงเลยนะ
เทคนิค โอ้
แต่สีมันก็ไม่ต้องไปแตะแล้ว
อ๋อ
คือยังไง
แล้วถ้าสมมติมันเสียมันจะเป็นน้ำใสๆหรืออะไร
เดี๋ยว
จะหาให้ที่มันไม่อ่อนให้ดูใช่ไหม
ใช่
ที่แบบมีขมอ่ะนะ
เนี่ยเฉลี่ยแล้วเนี่ยมันเป็นนม
เฉลี่ยแล้วดี
มันจะเป็น
เฉลี่ยแล้วเป็นนมมันก็
มันจะเป็นนมเขาเรียกอะไร
ใช่มันก็จะมัน
มัสตาร์ดอะไร
ใช่
ครีมอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นครีม
ใช่เห็นไหม
ไหนพ่อให้ดูชัดๆหน่อย
มันเป็นนมใช่ไหม
จะเป็นนม
ก็คือนมอ่ะแต่ถ้ามันเป็นนมจัดเลยนะ ออกไปทาง อย่างเงี้ย
เนี่ย
นะถ้าเป็นนมจัดอย่างนั้น
เหลืองแบบเนี้ย
ใช่มันก็จะ
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้เรื่องแล้วมันจะติดขมแล้ว
ก็คือให้มัน
ต้องเป็นนมข้นต้องเป็นนมข้นอ๋อนี่เทคนิคโอ้โหมีเทคนิคด้วยอ่ะแต่ว่าวันนี้
ถามงี้ดีกว่า ไส้อ่อนนี้ทำเมนูอะไรอร่อยที่สุดพ่อ
ที่พ่อชอบที่สุดนะก็คือต้มขี้หมู
ลวกต้มเลยแล้วต้มไงให้เปื่อยอ่ะ
กินนม
ใช้เวลา
มันก็ต้องนานใช่
เอาเป็นว่าวันนี้พ่อให้ไกด์มาว่า ต้ม
อร่อยสุดน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆแต่ว่าถ้าพี่โบอ่ะพี่โบชอบแบบต้มสมัยก่อนอ่ะพี่
เดี๋ยวมาดู แต่จริงๆย่างก็อร่อย
ย่างจะเหนียว
หวย
ย่างจะเหนียว
ใช่ต้มเนี่ยคือแบบอร่อยสุดแล้วแล้วแบบแล้วที่สำคัญเขาชอบกินแบบเหนียวๆ แต่ก่อนอ่ะกินกับมาม่านะลักขโมยไส้พี่เปิ้ลซื้อมาแค่ขีดเดียวเอาไป 2-3 อันหูอร่อย
โอ
ใส่กับมาม่าโคตรเด็ด
เอาละงั้นวันนี้เราต้ม
น้ำจิ้มซีฟู้ดเปรี้ยวๆไปค่ะวันนี้แต่ว่าเดี๋ยวเราจะแบ่งไปต้มละกันที่เหลือเดี๋ยวเราเก็บไปกินวันอื่น่
ใช
เยอะเกินเยอะเกินตัวเยอะเกินใส่ไปทำไมเยอะแยะเนี่ยจะต้ม10 กิโลไงโอ้
โอเคพอไหม
ต้มแค่พวงเดียว
พอไหม
อ่ะพอโอเค
ตะไคร้ใบมะกรูดฉันอยู่ไหน
ทุบค่ะ เดี๋ยวไหนบอกให้ทุบตะไคร้ใบมะกรูด
นี่ไง ใช้ไม่ได้เหรอ
ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย
<laughs> ไม่เอาไม่เอา
มายิ้มหน่อยเหรอ
นี่
นั่นแหละเอาแล้วทุบงั้นทำไมเอาเบ๊ะเบ๊ะดิ
อย่างเงี้ยเหรออย่างงี้มันเข้าเนื้อกว่าไง
ใช่เหรอ
เนี่ยเห็นไหม เบ๊ะอย่างงี้มันไม่แตกหรอก
อ่ะไป
เนี่ย
อ๋อ ใส่ลงไป ลีลาแล้วเกิดอะไรแค่ต้มไส้แค่เนี้ย เอออ่ะอ่ะ เอออ่ะ เอออ่ะ จิ้ม
โดนสมังก็ดี
ร้องยังหมา
น้าออนน้าออนแบบเอื่อมอ่ะ
วัน นี่ก็คือ ไส้อ่อนต้มจำนวน10 กิโล แค่นี้ละ ว้า
ทำตามสูตรพ่อยังเลยพ่อบอกว่าต้องเป็นน้ำจิ้มน้ำปลามะนาวเท่านั้นห้ามเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดพ่อบอกว่าแบบนี้เด็ดกว่า
ใช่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 
เปรี้ยวๆนัวๆจี๊ดๆนี่พี่โบใส่ไปแล้วนะคะน้ำตาลผงนัวน้ำปลาแล้วก็ตามด้วยมะนาว
ใช่ใช่ นี่คือ สูตรคนโบราณอ่ะคนจีนอ่ะเขาชอบกินน้ำปลามะนาว
แต่จริงๆแค่นี้ก็คือจี๊ดแล้วนะ
จริงๆมันอร่อยจริงๆสมัยก่อนที่เขาทำหมูอ่ะเที่ยงเที่ยงคืนคืนอ่ะ
ใช่ไหม
ก็แค่เนี้ย
แล้วมันง่ายด้วยไม่ต้องตำไม่ต้องอะไรเลย
มันง่ายใช่ก็ไปเอาพริกมามะนาวมา
แล้วพ่อบอกว่าถ้ามีพริกเม็ดเล็กอะ
ขโมย
ฮะ
ขโมย
ถ้าขโมยใครมา
ขโมยพริก
นี่ตัวมาดู แค่เห็นมะนาวน้ำลายก็แตกแล้วลองคิดดูดิจิ้มกับไส้ จี๊ดจี๊ดอ่ะ
ใช่โอ้
คนค่ะ แล้วใส่พริกลงไป อ่ะชิม
ต้องลอง
เราว่าน่าจะเปรี้ยวว่ะ
เค็ม
หรอ
เค็มปีเลย เค็มไหม
มะนาวอีกมะนาวอีก อ่ะมะนาวมา
<laughs> บอกแล้วว่าพี่โบติดเค็ม
เมื่อกี้ยังไม่ได้ชิมไง
เหรอ นี่
นี่ค่ะทุกคนตักขึ้นไปเลย
นี่มัน10 กิโลมันก็
ถ้าใครอยากกินเหนียวๆเดี๋ยวค่อยเอามาซ้ำ
กินเหนียวเหนียวซ้ำทำบ้าอะไรล่ะ
ไม่ใช่ถ้าใครอยากกินเปื่อยๆเดี๋ยวค่อยมา
เออ
ซ้ำนะคะนี่พี่เจี๊ยบ
โอ้
พี่เจี๊ยบชอบไหมเมนูเนี้ย
ก็กินนะแต่ว่าตั้งแต่ทำฟันมามันเลยแบบ
มันเหนียวเกินใช่ไหม
ใช่
ดูควันนี่ดูควัน
นี่ค่ะทุกคนดูควันดูควัน
ไม่ต้องใส่ไดไอซ์เลย
ใช่ หุยหอมอ่ะ
ไปเรายกไปเสิร์ฟกันเลยค่ะ
ชิมก่อน
ชิมก่อนเหรอโอ้โหเรานี่ต้องชิมตลอดเลยนะ
พี่ขอสักชิ้นได้ปะ
เอ้าได้สิ
ได้
อุ้ยกินได้มากทุกคน
หอมหอมตะไคร้ไหม
หอม
ใส่ตะไคร้ลงไป
น้ำลายไหลละ
เดี๋ยวเรายังทำไม่เสร็จเลยนะช่องเราอ่ะ <laughs> ชิมก่อนเลย
ไส้แท้ไส้แท้
เฮ้ย เหนียวไหมพี่
ไม่เหนียว
ใช่
ไม่เหนียวใช่ไหมกำลังดี
กำลังดีเลย
ถ้าเปื่อยมันก็ไม่ใช่ไส้ดิพี่
ใช่เพราะว่าเขาต้องกินแบบกึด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 อ่ะ เฮ้ยรสดีรสดีรสดี
น้ำจิ้มใช้ได้ยังพี่
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวนำ
ใช้ได้แล้วนะ ไม่ต้องตำเลยตัว
เด็ดเด็ดเด็ด
ต้อง
นี่
ทำงี้
เดี๋ยวให้ทุกคนได้ดูด้วยโอ้โห ขอโทษคนที่ยังไม่ได้กินข้าวด้วยนะหรือว่าดูตอนดึกด้วย
ขออภัยคนเที่ยงคืน
แต่มันอดไม่ได้จริงๆอ่ะใครเห็นก็ต้อง
นี่จัดเลย
พ่อบอกให้เรียกด้วย มาค่ะตอนนี้นะคะเราได้เขาเรียกว่าอะไรนะ
มาพี่บัม เอาเลยนะเอาเองเลย
ตัดมาเลย
เชฟจาก
เชฟ
สมุย
เกาะสมุย
นี่นะคะ
จิ้มครับจิ้มครับ
นี่ครับ
จิ้มค่ะนี่พ่อบอกว่าสูตรเด็ดต้องแบบนี้ค่ะ
นี่ครับ
น้ำปลามะนาว
พริกหน่อยพริกหน่อย
อีกหน่อยใช่ เหนียวไป กำลังดีกำลังกรึบได้กิน
เอาทั้งพูเลยไหม
ฮะเอาทั้งพูดเลยเหรอ
เอาทั้งภูเลย <laughs> เรียกเป็นอะไรนะภูภูคืออะไรนะตัว อะไรเป็นภูเดี๋ยวเราจัดไปวางบนโต๊ะให้พี่
ทุเรียน ภาษาอังกฤษ
เอาครับ
ดูเรียน
ดูเรียน
เพื่อนใหม่ผม
เป็นเพื่อนใหม่เลยโอ้ยโอ้ยหมอบด้วย
แกล้งทิ้งตัวลงนอนได้ไหม
เป็นไงคะ
อร่อยครับ
พี่บัมใช้ได้นะ
ได้นะถ้าเดี๋ยวมันแข็งถ้ามันมากนานกว่านี้
ใช่ไป
โอเค เราต้องกินแบบร้อนๆเดี๋ยวไปให้พ่อชิมกัน
แล้วเดี๋ยวเรามอบอันนี้ให้พี่บัมให้หมดไปเลย
ได้เลยกินให้หมดไม่หมดไม่ให้กลับ
12 seconds later.
หยุดไม่ได้ระหว่างนี้
พ่อไม่มาขอก่อนแล้วกันนี่ มันอะ จุก
ใช่
เหนียวแบบนี้แหละที่เขาชอบ
พอดีเลยต้มกี่นาทีอ่ะเมื่อกี้ได้นับมาครึ่งชั่วโมง
ไม่ได้นับเลย ไม่รู้อ่ะ
โดยประมาณ
แต่ว่าอร่อย
โอเค
ต้องกินร้อนๆด้วยนะไม่ขม
ใช่
ใช้ได้สูตรที่พ่อบอกแต่
เฮ้ยมาแล้ว
ตกใจหมด
นี่ช้าอีกหน่อยจะโดนแล้วเนี่ย
แต่มัน
นี่พ่อกำลังดีเลย
เปื่อยเปล่า
เฮ้ย สูตรพ่อเนี่ยไม่ขมเลยนะที่กินมาเนี่ยยังไม่เจอขมเลยนะ
ใช่กำลังดีเลยพ่อ ทำมะนาวน้ำปลาแบบที่พ่อบอกเป๊ะ
เป๊ะ
สูตรโบราณ
พ่อจิ้มน้ำพริกกะปินะอร่อยไหม
<laughs> น้ำจิ้มกะปิ
พ่อยิ้มมันบอกว่าสูตรพ่อเลยต้องเอามาทั้งพวงไม่ต้องตัด
ใช่
หรอ
ใช่เพราะตัดแล้วมันจะเละน้ำมัน
ใช่น้ำในไส้มันจะออกจะไม่อร่อย
ต้องกินทีละดุ้นละดุ้นแบบนี้
เนี่ยแล้วใครกินก็ตัดเอา
นี่เอาสักกระเบือมาถูทำไมไม่คมเลย
พ่อพิถีพิถันในการกินมากเลยอ่ะ
เห็นไหมเขาบอกแล้ว
มันจะเหนียวไปหน่อย
แต่ก่อนเล้าหมูอะเด็ด
พอแบบที่พ่อต้องการ
ไงล่ะ
แต่อร่อยแต่
เป็นไง
สำหรับคนไม่ดีก็ต้องนุ่มหน่อยแต่อร่อย
นี้ใช่ไหม
แต่พ่อชอบนุ่ม
นี่สำหรับ ถ้าแบบนั่งสนทนา
กิน
เคี้ยวแทนหมากฝรั่งได้แต่มันได้กรึบพอดี
ถ้ามันเปื่อยไปมันก็จะไม่อร่อยใช่ไหมมันจะยุ่ยไปแต่อย่างเงี้ยคือเคี้ยวไปสนทนาไป
มันได้เคี้ยวคุยเพลินๆเนาะ
พ่อสรุปแล้วอันนี้ของแท้ใช่ไหมของแท้ใช่ไหม
เหี้ยเอ้ยอะไรแล้วแม่กูด่าอีกแล้ว
อร่อย
มา
ของแท้อย่างไง
มาเร็วเร็ว
ของแท้อย่างอะไรใช่ไหม
เร็ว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 
เฮ้ยอร่อย เนียบเลยอ่ะ
เฮ้ยอันนี้พ่อบอกว่าเนี้ยบแสดงว่า
ไส้ดีไส้ดีเลยอ่ะไม่ขมเลยแบบที่พ่อบอก
ใช่
วันนี้คือของแท้ครับ
เฮ้ยข้างในมันจะขาว
มันอ่ะข้างในคือมันจุกๆเลย
มันจุ้ยใช่ไหมพ่อ
จุ้ยอ่ะ แล้วคืออันนี้มันเหนียวๆหน่อยนะสูตรเหนียวๆหน่อย
โอ้ยสูตรได้ย่ำเหรอเนี่ยสูตรได้ย่ำถ้าไม่งั้นมันจะร่วนๆใช่ไหม
ถ้ามันเปื่อยไปมันก็จะกินง่ายแต่มันไม่อร่อย
ไม่อร่อยลิ้นดุนขาดแล้วไม่อร่อย
เฮ้ย
เข้าท่า
ทำขายได้ว่ะ
ตอนแรกอ่ะคิดว่าต้องเป็นซีฟู้ดพ่อบอกน้ำปลามะนาว
เฮ้ยอันนี้เนี่ย
ไม่เพราะว่าถ้าน้ำปลามะนาวมันจะเด็ดกว่า ซีฟู้ดมันคือมันเหมือนกับอะไรของทะเล
ของทะเลเกินไป
ใช่เพราะว่านะระหว่างไส้ตันกับไอ้นี่นะไอ้นี่อร่อยกว่าไส้ตัน
อร่อยกว่า
อร่อยกว่า
ไส้ตันบางทียังเหม็นนะ
เหม็นคาว
ไม่แต่เพราะว่าไส้ตันมันก็คือกบแต่มันไม่หวานแต่ไอ้นี่หวานนี่อร่อยนี่ยอมรับอร่อยแหมเนี่ย
เอา
ไปต้องเบิ้ล
ปิดกัน
มา
ปิดไป
บอกเลยว่า
EP นี้ไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังใช้ได้นี่เป็นไงอ่ะเดี๋ยวแถมให้พ่อปิดท้ายอีกสักคำหนึ่ง
ไหนอ่ะพูดนะฮะ นี่ครับดูดิไส้อ่อน เห็นข้างในไหมฮะ
สูตร
เป็นนมเลยไหมโอ้ทุกคนนี่นะถ้าการดูไส้อ่อนนะถ้าเราสนิทกับพ่อค้าบอกเขาเลยแบบว่าขออย่าขม เพราะว่าบางครั้งถ้าเราไม่สนิทกับพ่อค้าเขาอาจจะหลอกเราได้เพราะฉะนั้นถ้าคุณซื้อคุณให้คุณซื้อกับคนที่สนิทแล้วบอกว่าขอแบบนี้นะข้างในเป็นนมๆนะโอ้ยแล้วนี่นะ
จะอร่อยมากๆไส้อ่อนที่แท้จริงจะเป็นอย่างนี้
ฟิน แม่โบจะบอกข่าวดีนะคะว่าตอนนี้น้ำพริกกากหมูกลับมาแล้วไม่ต้องรอแล้วนะคะตอนนี้แม่โบก็เลยจะมาจัดโปรโมชั่นนะคะซื้อ2แถม1นะคะกากหมู2กระปุก หมูกระจก 1 กระปุกเอาไปเลยค่ะ320 บาทนะคะลดไปเลยนะคะทันที57 บาท กดสั่งซื้อง่ายๆนะคะที่เพจเท่านั้นนะคะนี่เลยเพจด้านล่างนะคะถึงวันที่20 สิงหานะคะมีจำนวนจำกัดบอกเลยวันนี้ลาไปก่อนนะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อุดหนุนแม่โบด้วยนะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ